ว่า
โอ้ยตาย เกิดเลยเกิด
I'm here to help.
เกิดเลยเกิดเลยเลยเออเกิดเกิดเกิด
เลยอีโจ้เกิดเลยช่วยเปา
เร็วๆช่วยเร็ว
Did you miss me?
เกิดดับโบอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
นี่ข้างบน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 
เออขึ้นละขึ้นละ
อีเปาแข็งใจไว้แข็งใจไว้อีเปาแข็งใจไว้
โอ้ยเจ้าสุดอ่ะ
อีเปาแป๊บเดียวกูสวดอยู่ว้ายเลยเลยสัญญาณเลย
อีเปามาเกิดเลยอีเปามาเกิดเลยอีเปามาเกิดเลย
โอ้
ก็ก็เลยเอาเลยเอาเลย
เร็วเร็วเร็วมันสแปมหมดแล้วมันสแปมหมดแล้วมึ ง
They got lucky.
วายของโปรด
อย่าไปยอมมันอีดอกอย่าไปยอมมัน
อีดอกเงาทองกูตกไปเอามา
โอ้ย
เอามาเอาคืนอีดอกเอาคืน
เอาอีนี่ ลงลงล่างมากันยังอ่ะพวกมึงแข็ง
อุ้ย
Time to bundle up,
ไว้โดนอะไรอ่ะ
นะ
โอ้ย โดนกู
กูจิกให้ก่อนเลยเลือดน้อย
ตาย ตาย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 
ตายอ่ะมันลุมกูอีเปาอีจ้อยเพิ่งเจ้าเออสู้ไปสู้ไป กูตายแล้วนะมึง
โอ้ยสโลเวอร์
ดอกสโลว์จ้ะ
มานี่มาอีเปาเอา
สวย
โอ้ยไม่โดนอีดอกอีเปาเอาอีนี่
I need more.
กูตายแล้วว่ะอีดอกอีเปากดชาร์จกดชาร์จกดชาร์จ
โอ้โหกูลอง โอ้ย โดนอ่ะ
เออตีตีตีตู้ชาร์จแล้วตีมึงมันจะอย่างนั้นแหละเออตีอย่างนั้นแหละ
โดนอ่ะ
อีเปาข้างหลังอีโจ้มันลุมอยู่ข้างหลังอีโจ้เตะบล็อกนะเตะบล็อกนะ
โดนดอกว้ายเบอร์เรียอีเหี้ย
อีโจ้มาชุบกูหน่อยเพื่อน
โอ้ ยโอ้ยกูโดนไป
ชุบกูหน่อยมาชุบกูหน่อยเปาเปาเปา
ไอ้
I'm here to help.
ไว้เปา
กูจะบ้า
ควิกควิกแม่ตบชื่ออีดอก
กูจะบ้าเกิน
กูจะบ้าอีดอก
อีดอก
มือควิกแม่สมชื่อเห็นไหมล่ะ
มึงควิกเกินเอาไว้ อันนี้ควิกเกินสองนาทีเอง
แล้วกูตายคนแรกเลยอ่ะอีดอกเฮี้ยมาก
อีดอกมึงแล้วกูจะ
ดู damage กูดิ
กูจะไปกล่องทองแล้วอีนั่นจิกกะโหลกกูไม่ให้กูขึ้นอ่ะส้นตีน